สวัสดีครับ ผมนายชัยณรงค์นาคเสนมาจากอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้จะมาร้องเพลงวอนรักของคุณโออภิสิทธิ์ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยเป็นแรงใจด้วยนะครับ
เห็นร่างการดานน้ำตาฉันหล่น แววตาพลายผ้ามืดมน น้ำตามันล้น เนอไหล เธอจากไปแล้วทิ้งเราให้เฝ้าอาลัยจากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้ เธอจากไป ไปแล้วไม่คืน เห็นหีบศพเธอเพ้อถึงครั้งก่อนวอนรักกล่าวย้ำคำวอน อดีตสะท้อนกล้ำกลืน จดหมายทิ้งไว้ ช้ำใจรักตรมสุดฝืนถูกขัดขวางทางรักเป็นคลื่นหาทองอื่นเกิดใหม่อีกคน ฟังเพลง มอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว พระสวดกุศลาน้ำตาฉันเออภาพเราสองคนนั้นเออผุดขึ้นให้เพลอ ทูลหัว เราสาบานรักต่อกันด้วยใจพันพัววิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัวจะรักทูลหัวตลอดชาตินี้
สวัสดีครับ ผมนาริชานรสิงห์ครับ